สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องดาราดีมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox กัน ซึ่งของที่เราจะ unbox ในวันนี้นะคะ เป็นของที่เราซื้อมาตลอดเดือนมิถุนายน หรือซื้อมาจาก หกจุดหก ใช่ไหม ทุกคนก็ต้องมีค่าเสียหายจาก หกจุดหก ใช่ปะวันนี้เราก็จะมาแกะกันว่าเราอะได้อะไรจาก หกจุดหก บ้าง หรือว่าซื้ออะไรตลอดเดือนมิถุนายนบ้าง ซึ่งของส่วนใหญ่ที่เราซื้อนะคะ ก็จะเป็นพวกของใช้ต่างๆอะไรอย่างนี้ เผื่อใครอยากมาตามตามเรากัน
ตามตามตาม
เออถ้าใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ว่าเราซื้อจากร้านไหน เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ โอเค มาลุยกันเลย มาชิ้นที่หนึ่ง เป็นชิ้นที่เล็กที่สุดนะคะ
โอเคตัดเลยนะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้กี่บาท
หนึ่งบาทซื้อมาหนึ่งบาทกดวันที่หกจุดหกก็เลยได้มาหนึ่งบาท
นะ ก็คือเป็น
ซึ่งมันก็ควรหนึ่งบาทจริงๆแหละ
แปรงแปรงแต่งหน้านะคะ ซึ่งมันก็เล็กกว่าที่เราคิด แต่มันก็หนึ่งบาทนะทุกคน ก็แบบ
จะเอาอะไรมาก็ขำขำ
ขำๆ หนึ่งชิ้นที่หนึ่งผ่านไป ของที่เราซื้อก็อาจจะแบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่ มาชิ้นที่สอง อันนี้ ของเดีย
อะไร
มาค่ะ
อี
อันนี้ก็คือเกาะอก
อ่า
สีขาว อันนี้ส่งมาจากจีนนะคะ ซึ่งเราก็ใช้เวลารอ ส่วนใหญ่ที่เราแบบมาถ่ายช้า เพราะว่าเรารอของจากจีนนี่แหละ
อุ้ยบาง
อุ้ยบางอะเท่าไหร่
มันจะไป
อันนี้กี่บาท
บาทเอ้ยเก้าบาท
อันนี้เก้าบาท นี่
จะไปกันอะไรได้วะ
เดี๋ยวขึ้นรูป insert
<laughs> กันอะไรไม่ได้หรอกนะก็
ไม่น่าจะ น่าจะบางเกินไปที่จะกัน แล้วก็ฉันรู้สึกว่าน่าจะใหญ่นะ
ใช่
โอเค ต่อมานะคะ ชิ้นที่สาม อันนี้เป็นจากโฮลิก้า นี้คือเราซื้อของโฮลิก้าเป็นชิ้นที่เราคอย คือจะบอกว่าเราอะใช้โค้ดแบบจ่ายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ แล้วเราอะเสียแค่ค่าส่ง ยี่สิบแปด บาทนะทุกคน ก็คือเราได้ของสองชิ้น อันนี้คือเราซื้อกับน้องมานะคะ เป็น
เป็นบาท
blush on
บัตรคิวบัตรชื่อก็คือเป็นบัตร อืมข้างในเหรอเหมือนจะมีอะไร
อุ๊ย เขามีของแถมให้ด้วย ค่ะ นี่ เขามีของแถมให้ อันนี้เป็นของมอของโฮลิก้าเลยนะคะ
ใช่เขาลดราคา
เขาลดราคาจากปกติราคาเท่าไหร่
ช่วงนี้ ไม่รู้อ่ะ
ประมาณสองร้อยป่ะ
เออประมาณสองร้อยอ่ะ
เออแล้วคือมันลดใช่ไหม มันก็เหลือชิ้นละประมาณเก้าสิบเก้าบาทใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเราก็ใช้โค้ดของ Shopee อ่ะทุกคนที่มันจ่ายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ส่วนลดร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ มันลดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเราได้สองชิ้นเนี้ยมาฟรีนะ เราเสียแค่ค่าส่งอ่ะเออ
เอ
เดี๋ยวเราจะมาลองสี
อ
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองแกะ blush on โอเคนะคะ น่ารักมากแพ็กเกจแบบ มันน่ารักอ่ะ อุ้ยแสงมันเข้าอ่ะ เออเออนั่นแหละ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นี่แล้วมันก็แบบมีพับอ่ะทุกคน มีพับให้ด้วยน่ารักมาก นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ ของดีมดีมซื้อเบอร์ศูนย์สองแล้วก็ของน้องเป็นเบอร์ศูนย์สามอันนี้จะแบบออกชมพูนะของน้องจะแบบส้มๆ มันจะแบบ
ลอง
วิงวิงผมใช้มือได้ไหมไม่ใช่ มันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นครีมขนาดนั้นนะ มันเป็น มันดินน้ำมัน เออ มันนิ่มๆเฉยๆ แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือเห็นตั้งแต่ในรีวิวแล้วคือสีมันจะอ่อนมากแบบจางอะ ดูดิเห็นปะ มันต้องไม่เห็นแน่เลยอะเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้ดูนะคะ
ไปต่อกันที่ชิ้นที่สี่นะคะ นี่ อันนี้คือเคส iPad ของเรา อันนี้ก็ซื้อมาช่วง หกจุดหก นะ แต่ว่า ดรีมรู้สึกว่ามันไม่ได้ลดราคาขนาดนั้น เพราะว่าปกติที่ส่องมันก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ ประมาณ ร้อยสามสิบกว่าบาทหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละ ถ้าปกติอาจจะร้อยหกสิบอะไรเงี้ย เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะคะ
อันนี้เราซื้อมาเป็นเคส iPad เออ สิบจุดสอง Gen เจ็ด
สีเขียวน่ารักมาก น่ารัก
สวยอะ
ไหนก็โอเค มีที่ใส่ปากกานะคะ แต่ว่าข้างหลังจะแบบเป็น เป็นใสขุ่นเนาะ อืม จริงๆความตั้งใจของเราคือเราอยากได้ใส ไปเลยอะ ไม่ใช่ใสขุ่นแบบเนี้ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวขึ้นให้รูปให้ดูนะคะ มาต่อกันที่ชิ้นที่ห้าค่ะ อันนี้เป็นเสื้อของเดีย อันนี้แอบแกะแล้ว เพราะว่าเราต้องเช็คของ คือของบางอย่างเราก็แอบแง้มๆดูแล้ว เพราะว่ามันต้องเช็คกันทุกคน อันนี้จะเป็นเสื้อนิสิตแบบอะไรเขาเรียกมีสาบเหรอ แขนสามเหลี่ยมแล้วก็มีสาบ ไม่รู้ พูดไม่ถูก
คันหัว
อันนี้ซื้อซื้อไซส์อะไรมา
L
ไซส์ L นะคะ อกประมาณ
สามสิบสี่
สามสิบสี่
ก็คือพอดีตัว มันพอดีตัวมาก อันนี้คือของน้องนะ ไม่ใช่ของเรา มันค่อนข้างเล็กกว่าที่คิด พอดีตัวเลยแหละ เผื่อใครกำลังหาชุดนิสิตนักศึกษาอยู่ช่วงนี้นะคะ ก็ ไปลองหาตามกันดูได้ เพราะว่าตอนนี้ก็คือซื้อออนไลน์เกือบทุกอย่าง เพราะว่ามันไม่ได้ไปไหนทุกคน โอ้โอโอเคไปต่อไปต่อ
ทำทำว่า
ทำทุกอย่าง ต่อไปชิ้นที่ อืม
ไม่รู้ว่าสี่ห้าหกเจ็ดหรือเปล่าหก สามสี่
ห้าหก ชิ้นที่หก เออ ก็คือไม่เคยจำได้ นี่นะคะ เป็นชิ้นที่เรารอคอยนานมาก
คือเป็นชิ้นเป็นเคสโทรศัพท์ค่ะชิ้นที่ เออเนี่ยชิ้นนี้แหละที่ทำให้เราได้ถ่ายคลิปช้าจนอย่างอื่นมันเริ่มงอกขึ้นมาตาม
คือชิ้นนี้เลย เพราะว่าน้องเขามาจากจีนค่ะทุกคน แต่ว่าซื้อมาจาก หกจุดหก คือมันคุ้มมากทุกคน คือมันชิ้นละบาท สองบาท ทั้ง ทั้งเนี้ย อันเนี้ยคือสามบาท คือแม่งงอะว่าซื้ออะไรหรอ สามบาท <laughs> คือค่าส่ง ค่าส่งก็ไม่มี ไม่มีด้วยนะ ฟรี เพราะว่าเราใช้โค้ด Shopee ส่งฟรี นี่ อันนี้เป็นเคส iPhone สิบเอ็ด นะคะ เป็นเคสใส เดี๋ยวเราจะลองให้ดู อันนี้บาท หนึ่งบาท ส่วนอันนี้ สองบาท อันเนี้ยก็คือใน ในนั้นเขาบอกว่าเป็นสีม่วง แต่ว่าจริงๆมัน มันก็ไม่ม่วงเท่าไหร่
ไม่เห็นม่วงเลย
มันแบบอ่อนๆมากอะทุกคน
คาม
เออ อันเนี้ยสองบาท โอเค แต่เราก็คือว่าไม่ได้ไง เพราะว่ามันแค่หนึ่งบาทกับสองบาท เริดเริด ไปต่อไม่ไม่หยุดชิ้นที่เจ็ด
ชิ้นนี้ก็ภูมิใจนำเสนออีกแล้ว
ทำไม อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
โอเค
นี่เข้ามาให้มันเข้ากล้อง เก็บแล้ว
อันนี้คืออะไรคะ
มาแขวนเสื้อสแตนเลส
เท่าไหร่
ก็คือได้มาในราคาสองบาท
สองบาทเหรอ
เออสองบาท
สองบาทอะทุกคนคือถ้าปกติเราก็เข้าไปหาตามร้านยี่สิบบาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อันนี้คือหนึ่งบาทอันนี้คือหนึ่งบาทรวมกันเป็นสองบาท
เออ อ๋อก็คือเป็นเซตหนึ่งบาทนะคะเป็นเซตหนึ่งบาทของ Shopee ก็คือหนึ่งบาทได้สองชิ้นแบบนี้ แล้วก็คือซื้อสองอัน
ใช่
ก็เลยสองบาทก็คือได้สี่ชิ้นนั่นเอง
ชอบอ่ะมันดีนะเนี่ย
เออมันน่ารักเนี่ยเผื่อใครอยากแบบ ปรับห้องนอนหรือเออจัดตู้เสื้อผ้าให้มันแบบเออน่ารักมินิมอลอะไรเงี้ยเออหรือว่าไปอยู่หออะไรเงี้ยช่วงนี้คือเราแบบเตรียมตัวว่าแบบเผื่อไปเรียนมาที่มหาลัยก็เลยซื้อของอะไรเงี้ย
ปีก
ไปต่อ
เฮ้ยมันดีนะมันไม่ได้โบโบเบเบ้นะมันอ่อนแต่มันก็มันบาทเดียวอะมันมันไม่ได้แบบเออมันดีแล้วอะไปต่อไปต่อ
อันเนี้ยอะไรเนี่ย
ต่อมาชิ้นที่แปด
อ๋อกล่องรองเท้า
อันนี้คือกล่องรองเท้าเก้าบาทหรือเปล่าไม่มั่นใจ
ไม่ใช่สองบาทเพราะว่าซื้อสองกล่องกล่องละบาท
ใช่หรอ อันนี้จริงปะเนี่ย
จริง
หนึ่งบาททุกคนเรามาแกะกันดีกว่า จริงๆอ่ะเราอยากได้มานานแล้ว กล่องใส่รองเท้าเพราะว่ามันจะได้ดูแบบเป็นระเบียบอะไรอย่างงี้ไงแล้วก็อยากซื้อแบบไปใช้ที่หอด้วย แต่อันนี้ก็คือซื้อมาลองก่อนได้มันได้แค่สองกล่องคือเวลาเรา
ใช่เขาจำกัด
เวลาเราซื้อ หกจุดหก แปดเซลอะไรเงี้ยค่ะคือเขาจะกำจำกัด
จำ
<laughs> จำกัดให้เราว่าเราอ่ะซื้อได้แค่กี่ชิ้นกี่ชิ้นก็ได้แค่หนึ่งชิ้นหนึ่งสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
จำกัด
คน
อะไร
คือมันอ๋อเราเลือกสีไม่ได้แต่ว่าสีที่เราได้คือสีที่ชอบด้วยอะ
ใช่ ชมพูได้สีด
ชมพู
ี
เออดีอะได้สีชมพูนะคะ
โอ้ยอ่ะ
ซึ่งเอาจริงถึงเลือกไม่ได้
แล้วก็เป็นหัวใจอ้อประกอบ
ก็คงเลือกสีชมพูอยู่ดี
เดี๋ยวประกอบให้
เออเดี๋ยวเราต้องประกอบไปดูหลังประกอบว่าจะได้อะไรนะคะ
ประกอบ Wi-Fi แล้ว
ต่อมานะคะเป็นชิ้นที่
เก้า
เออตอนนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องอยากออกกล้องเนาะ
น่ารัก
มาต่อดีกว่าชิ้นที่เก้าอันนี้ก็ น่าจะเป็นของดีมนะซื้อมาเก้าบาทเท่านั้นอ่ะทุกคนมันเป็นแบบ เออมันคืออะไร
แต่นะเรียกที่หนีบผ้าปะ อืมที่หนีบผ้าค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่เชิงที่หนีบผ้ามันเหมือนเป็นที่หนีบถุงเท้าอ่ะแบบเป็นแค่ไม่กี่ตัวแค่ตัวนี้เป็นราวอ่ะเออ
ลาว
ไม่รู้อ่ะ นี่
อุ้ย
คือเก้าบาทอ่ะทุกคน ก็เลยต้องก็ซื้อเพราะว่าเออเผื่อเอาไปใช้ที่หอ
แต่คือเรียนออนไลน์แล้วอยู่บ้านไม่ได้กลับหอที่ต้องเศร้าอะแต่อยาก ขอให้โควิดหายไวๆเราจะได้กลับไปอยู่หอไปเรียนในห้องเรียนเจอเพื่อนๆ
นี่ไหมน่ารักมากอ่ะ คือมันดีมันไม่ได้โบโบเบเบ้นะเนี่ย มันแข็งแรงนะเนี่ย อ่ะจริงป่ะ
เออ
เออ เนี่ยอันเนี้ยเราคิดว่าเราจะไปตักถุงเท้าไปตักอะไรเงี้ย ก็ไปตักได้ทุกอย่างอะแหละที่เราอยากหนีบ
<laughs> ก็อะไรก็อะไรอยากหนีอะไรก็หนี
เราอยากหนีบอะไรก็หนีบ ไม่ในรูปเขาแบบเหมือนหนีบถุงเท้าไง นี่เป็นแบบประหยัดพื้นที่อะไรอย่างนี้ เพราะว่าไปอยู่หอมันก็ต้องแบบแชร์พื้นที่กับรูมเมทใช่ไหม ต่อมาชิ้นที่
สิบ
สิบ อืม อุ๊ย อันนี้ก็คืออยากแกะมานานแล้ว น่าจะเป็นชุดนอนนะคะ ของเราสองคน
ชุดนั้นไม่ได้นอน
อันนี้ <laughs> อันนี้ก็ flash sale เหมือนกันค่ะ หกจุดหก ทำพิษ อันนี้ก็คือ สามสิบห้า บาทละค่ะทุกคน
ชุดละสามสิบห้าบาท
ชุดละสามสิบห้า บาท ก็คือสองคนก็คือ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างตรงลายไหม
เอ้ยสั่งลายไหนไปวะจำไม่ได้ <laughs> อันนี้จำไม่ได้อ่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นว่าเราจำลายไม่ได้แล้วนะ อันแต่เนี้ยของเดียแน่นอนเนี่ยเขาว่าของเขา
ใช่เหรอ
ใช่แต่
อ่ะเออหวังเหมือนจะใช่นะ
เอ้ยใช่ทุกคนนั่นคือลายที่เราสั่งแต่ว่า
ใช่เหรอเนี่ยแต่มันแอบ
แอบแบบไม่ใช่แบบที่คิด
คือตอนนี้ราคามันเป็นห้าสิบห้าบาทแล้วทุกคน แต่ตอนเราซื้ออะคือสามสิบห้าบาท แต่เหมือนเขาเปลี่ยนเซ็ตไปแล้วเลยอะ เออใช่เขาเปลี่ยนแล้วเฮ้ยมันตรงมันตรง เดี๋ยวขึ้นให้ดู
อันนี้คือสิ่งที่เราสั่งไป เฮ้ยมันตรงทุกคน เดี๋ยวลองแกะดู
ตรงนะตรงตรงตรงแก้ให้ตรงตรงตรงสรุปตรง
ตรงกับลายที่เราสั่งไปเลย เมื่อกี้ที่โวยวายไปก็คือลืมเองนะคะว่าเฮ้ยใช่ลายนี้จริงหรือเปล่า แต่มันแบบไม่ได้ตรงปกมากขนาดนั้นอะ
มันไม่ได้น่ารักเท่านางแบบใส่อ่ะ
สำหรับ สำ เออสำหรับของดีนะ มัน
ของ
ผ้าเหรอ เรารู้สึกว่าบาง
ก็ บางๆปกตินั่นแหละ
บางอยู่ แต่ว่ามันเป็นชุดนอนไง มันก็ไม่ได้อะไรมาก บางเลยแหละ อ่ะใส่
เอาไปใส่แล้วไม่เห็นเหมือนในแบบวะ
<laughs> เดี๋ยวขึ้นรูปแบบให้ดูนะคะ ขึ้นที่เราสั่งไป เออ
อุ้ยกางเกงเหมือนสั้นอ่ะเกงเด็กปะเนี่ย
นี่นี่นี่คือกางเกง เฮ้ยกางเกงมัน <laughs>
ของเดียยังดีนะเว้ยของเขาดิมันเหมือนจะบางมากอะ ใส่นอนสบายไงเออมันก็น่าใส่นอนสบายแหละโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันชิ้นต่อไปดีกว่าอ่ะต่อไปชิ้นที่สิบเอ็ดเอากล่องบ้างเอากล่องกล่องบ้างดีกว่า มาค่ะจัวนี่ไอหนุ่มอยากออกกล่อง
อันนี้เป็นสกินแคร์ที่เราเพิ่งสั่งไป แต่ว่ามันได้มาช่วงช่วงนี้ที่เราจะต้องแบบ unbox พอดีไง
เราก็เลยเออโอเคแกะน้องเขาเลยเพราะว่าใช้มาแล้วนี่อันนี้
คนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้ว ก็แบบเป็นลิปของ Laneige สีชมพู อันนี้แล้วน่าซื้อประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาท ไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นราคาให้นะคะ แบบสามกรัมอ่ะ เพราะว่าเราชอบซื้อแบบเล็กๆ เราก็ไม่เคยซื้อแบบใหญ่ๆ เพราะว่ารู้สึกว่าแพง
แพง
ไม่มีตังค์ อันนี้เป็น ครีม รีเทิร์นอะเป็นแบบเขาบอกว่าเป็นครีมเรียกเนื้อใช่
อ้าวซื้ออีกแล้วเหรอ
คือเราอะซื้อมาแล้วหลอดนึงเป็นหลอดเล็กลองหลอดเล็ก อันนี้คือลองซื้อหลอดใหญ่มานะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าใช้หลอดเล็กแล้วก็ไม่ได้แพ้สิวไม่ได้ขึ้น ก็เลยอยากให้โอกาสเขาต่อว่าแบบถ้าเราใช้ต่ออะมันจะดีขึ้นจริงไหมนะคะ อันนี้เป็นหลอดใหญ่นะคะ น่าจะ
กี่กรัมเนี่ยไม่มั่นใจอะยี่สิบกรัมหรือเท่าไหร่อย่าเพี้ยวเลยจะออกกล้องเหรอโอ๊ยเขากลัวไหมเออ
ไปต่อดีกว่า อันนี้ชิ้นที่สิบเอ็ดใช่ปะ
ใช่
ไปชิ้นที่สองไปไปเอาไป
น้องก็จะวุ่นวายนิดนึง หมาชอบออกกล้อง ปกติเออก็ก็ไม่ค่อยรักกัน ปกติก็ไม่ค่อยมาเล่นด้วยนะ แต่พอรู้ว่าเราถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยกันแหละ อะไร อ๋อพวกแบบ
อะไร
เนี่ยกระโดงมาก
<laughs> แล้วทำหน้าแบบ แล้วคืออะไรชุดนอนใส่เลย
หรอไม่อะไรเหรอก็สอดเฮ้ย น้องทำร้ายของเราที่เหลืออยู่แล้ว ไม่มีชิ้นที่สิบสองแล้วเพราะเสร็จ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นแบบพวกเขาเรียกอะไรใส่ชุดนิสิตหญิงอะของน้องสาวเรานะคะ น้องสั่งมาอันนี้เท่าไหร่
เจ็ดสิบมั้งประมาณเนี้ยเอออันนี้คือสามสิบแปดนิ้วสั่งมาสามสิบแปดนิ้ว
เผื่อใครจะสั่งแต่ว่าสิ
มันเป็นไซส์พิเศษมั้งก็คือ
มันดีเหรอ
ก็ไม่อยากให้เข็มขัดมันพันรอบตัวหลายรอบไงเราก็ตัวเล็กแล้วเราก็
อันนี้ ก็แบบเป็นพวกแบบหัวเข็มขัดกระดงกระดุมเข็มอะไรอย่างนี้ เท่าไหร่นะคะ ห้าสิบ
อืมไม่รู้อ่ะมันแล้วแต่อะ รวมรวมรวมค่าส่งอันเนี้ยคือสามร้อยทั้งหมด
ทั้งหมดอะคือสามร้อยกล่องเนี้ย ต่อมาเป็นชิ้นที่สิบ สิบสามหรือเปล่า น่าจะใช่นะ อันนี้แกะแอบแกะแล้วเป็นกระโปรงนิสิตของน้องนะคะ
นี่มีไซส์ยี่สิบสองหาซื้อยากอะคือรู้สึกว่าสีกลมหาซื้อยากในเน็ต คือตอนแรกอะน้องตั้งใจอยากซื้อแบบมีกระเป๋าเพราะว่าดีมก็ใช้แบบมีกระเป๋านะคะ แต่ว่าแบบสีกลมมีกระเป๋าอะไรเงี้ยหายากมาก แค่สีกลมธรรมดาก็หายาก หรือว่าเราหาไม่เจอไม่รู้
เออแบบความยาวอะไรเงี้ยตามที่ต้องการคืออันนี้ลองซื้อแบบไซส์ยี่สิบสี่กับยี่สิบสองมา ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ใส่ประมาณไซส์นี้กันแหละ เราก็ใส่เพราะว่าไม่หรอกเพราะว่าเราสองคนอ่ะเป็นคนตัวเล็ก
อืม
หรือตัวเตี้ยนั่นเอง ก็ไซส์ประมาณนี้ก็กำลังดี ไม่ได้ยาวมากหรือว่าสั้นอะไรอย่างนี้ ต่อมาชิ้นที่ สิบสาม่
สิบสี อ้าวอะไรเมื่อกี้สิบสาม
อ๋อเหรอ
อะไรอันนี้อะไร
อันนี้สิบสี่โอ๊ยทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลย
เออปิดเทอมนานก็เออเอออย่างเงี้ย
เหมือนเกี่ยว
ฟิล์มกระจกเดียอันนี้เท่าไหร่คะ
ของเดีย ไม่รู้อ่ะ
อ้าว แกซื้อมาตอน
เก้าบาทหรือสิบห้าบาทนี่แหละไม่ก็ซื้อมา
ประมาณนี้ นี่ ฟิล์มกระจกเก้าบาทหรือสิบห้าบาทเนี่ยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเช็คราคาอีกที เดี๋ยวใส่ให้ ตอนซื้อนะคะ ก็ flash sale
มัน flash sale อะตอนนี้มันคงไม่เท่านี้หรอก
แต่ว่าเออราคามันก็จะไม่เหมือนเดิมนะ แบบราคามันอาจจะขึ้นหรือมันอาจจะไม่มีเป็นสินค้าตัวนี้อะไรเงี้ย นี่ก็เป็นฟิล์ม นั่นแหละ ก็จะมีแบบที่ทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ ให้ โอเคค่ะ ไปต่อชิ้นต่อไปชิ้นที่สิบห้าใช่ไหม อันเนี้ยคือเราอยากเก็บมานานมากทุกคนแต่ว่าของไม่โชว์แล้วกันนะคะ มันคือเป็น เออเป็นแบบพวกชุดชั้นในอะไรเงี้ย
ทำไมไม่โชว์อ่ะ
เดี๋ยวแต่เราจะขึ้นร้านให้ดูแบบรูปของร้านเขาเพราะว่ามันน่ารักมาก แต่ว่าเราขอไม่โชว์แล้วกันเขินอะคือร้านเขาอะมันน่ารักมาก คือมันไม่ได้เป็นลายน่ารัก มันเป็นแบบสีอะไรเงี้ยดีไซน์ แล้วเราไปอ่านรีวิวมา คนที่เขาซื้อก่อนเขาก็บอกว่าเออมันผ้าดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ราคาก็ ตัวที่เราซื้อประมาณสามร้อยห้าสิบ อืมกางเกงในอะไรอย่างงี้ก็มีนะแบบว่าแบบแปดสิบสิบบาท แล้วก็เราใช้เอ่อโค้ดจากทาง Shopee และโค้ดที่ร้านเขามีให้ในตอนหก หกจุดหกอะค่ะ ก็ลดไปประมาณร้อยห้าสิบบาทอะไรเงี้ย จากห้าประมาณห้าร้อยนิดๆก็เหลือสามร้อยกว่าบาทอะไรอย่างงี้
ก็ถือว่าคุ้มนะซื้อตอนแบบมีโปร
และเราก็เดินทางมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้ว นี่เราคือถ่ายตั้งแต่แสงดีๆจนแบบแสงมันมืดเห็นปะ อันนี้คือชิ้นที่สิบหกนะคะ นี่ อันนี้เป็นเบาะรองหน้า เป็นรูปหมาชิบะนะที่เราจะมาเราไม่รู้ว่ามันจะตรง อันนี้ราคาประมาณร้อย
เฮ้ยอากาศมากเลย
แปดสิบหรือร้อยเก้าสิบนี่แหละ โอ้ย ไม่เรามีน้องใหม่อีกแล้ว
เอ้ย เอ้ยมันฟูอยู่นะเอ้ยแต่มันโดนยัดมาหนักเวลานานทุกคนน่ารักมากเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะน้องอยู่ในที่แคบมานานอะ อะไรมันต้องด้านไหนกันแน่อ๋อนี่มันตูดมันต้องหันนี้อ๋อ
สนามกลับอะไรวะ
เอ้ยอันนี้เขาก็มีเชือกให้ไว้ผูกกับเก้าอี้อะไรอย่างนี้ นี่ น่ารักมาก เดี๋ยวลองนั่งนะครับ
เอาให้หมานอนก็ได้นะ
เออจริง ใครรักสัตว์หรือว่าแบบมีสัตว์เลี้ยงอ่ะ ซื้อเป็นแบบให้น้องนั่งน้องนอนก็ได้นะเนี่ย
ก็เดินหนี อ๋อ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ unbox ของเรานะคะ วันนี้เราก็มี สิบหก ชิ้นใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใช้ต่างๆ ใครอยากได้อะไรหรือว่าอยากตามตามอยากให้เราแนะนำร้านก็คอมเมนต์ขอกันได้นะ เดี๋ยวเราแนบลิงก์ให้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ
สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์
บ๊ายบาย
โอ้ยความลำบากของเราแค่นี้ทุกคนพอเราปูผ้ามามันก็อยากจะมานั่งอ่ะ คือวุ่นวายมากดูมันไม่ใช่แค่หนึ่งอะแต่มันถึงสามอะทุกคนโอ๊ย ตาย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 